เวลาจะสร้างบ้านหรืออาคารสิ่งแรกที่เราควรคิดถึงไม่ใช่แค่เรื่องทำเลสวยวิวดี แต่ต้องปลอดภัยจากดินถล่มด้วยค่ะ อันดับแรก ควรตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นเคยมีประวัติการถล่มมาก่อนหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ควรหลีกเลี่ยงเพราะความเสี่ยงยังคงมีอยู่เสมอ วิธีที่ง่ายที่สุดคือดูจากแผนที่ธรณีวิทยา หรือสอบถามข้อมูลจากหน่วยงานท้องถิ่น ต่อมาถ้าจำเป็นต้องสร้างใกล้เชิงเขาต้องเว้นระยะห่างให้เหมาะสม เช่น ถ้าเชิงเขาไม่สูงมาก เว้นระยะห่างอย่างน้อยเท่ากับความสูงของลาดเขา แต่ถ้าเป็นภูเขาสูงเกิน สี่สิบ เมตร กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องเว้นอย่างน้อย สี่สิบ เมตรขึ้นไปเพื่อความปลอดภัยค่ะ พื้นที่ที่เสี่ยงเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน เพียงแต่ไม่ควรสร้างบ้านหรืออาคารที่มีคนพักอาศัย จะเหมาะกับการทำเป็นสวน เก็บของหรือพื้นที่กิจกรรมแทน และข้อสำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าไปก่อสร้างกีดขวางทางน้ำหรือร่องน้ำธรรมชาติ เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อดินถล่มและน้ำหลากอีกด้วย สรุปก็คือ ก่อนจะสร้างบ้านหรืออาคาร ลองถามตัวเองว่าที่ดินตรงนี้ปลอดภัยพอหรือยัง เพราะถ้าพลาดไป ความเสียหายไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่คือชีวิตและครอบครัวของเราด้วยค่ะ